3 เทคนิคเป็นลูกค้า VIP แบบง่ายๆที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะครูนอร่ามาแล้วนะคะวันนี้มาไลฟ์นะคะเกี่ยวกับประกันเนาะก็ คนส่วนใหญ่นะคะก็อยากจะเป็นคนพิเศษกันใช่ไหมคะอยากเป็น VIP เนาะวันนี้นะคะครูนอร่าจะมาบอกเทคนิคนะคะว่าเฮ้ยฉันเนี่ยสามารถเป็นลูกค้า VIP แบบนี้ก็ได้ด้วยหรอ มาใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายครูนอร่าหน่อยนะคะระหว่างนี้นะครูนอร่าก็เปิดเพลงให้ฟังก่อนนะคะ <laughs> วันนี้นะคะก็จะมา ลุคนะคะชุดสูทสีขาว <laughs> กับเสื้อผ้าสีขาวๆนะไม่รู้ดูแพงไหมเพื่อนๆชอบไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวครูนอร่าขอเช็คภาพเช็คเสียงหน่อยนะคะช่องทาง TikTok สวัสดีนะคะ ครูนอร่ามาแล้วมา เดี๋ยวก่อนอื่นนะครูนอร่าเช็คภาพเช็คเสียงก่อน เสียงชัดไหมเอ่ยเมื่อวานก็แบบว่าไลฟ์ตอนแรกไปเสียงคือไม่ได้ใช้ไมค์ <laughs> วันนี้แบบว่าติดไมค์เรียบร้อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูดูดิสิ เป็นไงภาพใช้ได้ไหม เสียง ดูสิ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเคโอ้ มีแบบว่าแอบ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 อะไรอยู่แถวนี้ยังไม่ให้ดู <laughs> ยังไม่ให้ดูนะเดี๋ยวครูนอร่าแชร์ก่อนนะคะสักครู่นะคะเพื่อนๆนะคะ แชร์แชร์แชร์จ้า ใครเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้ครูนอร่าด้วยนะอ่ะ ตึ้งอ่ะ โพสไปอ่ะ ไปกลุ่มค่ะไปยังกลุ่มนะคะกลุ่มของครูนอร่านั่นเองนะคะ ตึงอ่ะขออีกหนึ่งแชร์นะคะขออีกหนึ่งแชร์ <laughs> อ่ะ โอเคสุดท้าย ปะเริ่มเลยนะคะมีโพยแลบออกมาด้วยนะคะ <laughs> อ่ะมา ใครเข้ามาแล้วทักทายครูนอร่านิดนึงนะคะสวัสดีนะคะคุณอะไรเอ่ยคุณ อะไรอะคุณนอร่าอ่านไม่แน่ใจ <laughs> ชื่อยาวมากเลยขอเอาไว้ด้วยนะ พิมพ์ชื่อเล่นมาบอกครูนอร่านิดนึงนะคะอ่ะมา พอละค่ะเพลงนะคะเพลงเพิ่มบรรยากาศของครูก็จะพอเท่านี้นะคะครูนอร่าจะมาให้ความรู้นะคะ <laughs> มาวันนี้นะคะเราก็จะมีของมายั่วๆนิดนึงนะคะ <laughs> เพื่อนๆรู้ไหมว่าการเป็น VIP อ่ะการเป็นคน very important อ่ะมันดีมากมายขนาดไหน <laughs> เอาไว้ยั่วก่อนนะคะก่อนที่จะมาให้ความรู้กันนะคะอ่ะนี่ค่ะครูราจะให้ดูนะนี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นกรมธรรม์แบบว่า VIP นะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันมีเทคนิคนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็น VIP เปิดให้ดูก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้ถ้าเป็นกรมธรรม์ธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้เนาะอ่ะ อันนี้คือความแบบ very VIP ของเรานะคะ มันก็จะแบบเห็นไหมเล่มกรมธรรม์มีอันนี้ชื่อครูนอร่าเองนะคะ อันนี้เป็นแบบนามสกุลเดิมนะ จริงๆทำเรื่องเปลี่ยนแปลงนามสกุลและ มันจะเป็นบันทึกสลักหลังมาให้อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ อันนี้เนาะ <laughs> ไม่โชว์นะไม่โชว์ อ่ะเห็นไหมมันก็จะแบบว่าเฮ้ยพอเราเป็น VIP เนี่ยเราก็จะแบบได้ปกหนังสวยๆแบบเนี้ยเห็นปะปกหนังสวยๆเอาให้ดู นะคะ โอ้โห ดูความแบบว่า ความ VIP ของเขานะคะ แล้วก็เล่มนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะแตกต่างกับแบบธรรมดาเนาะถ้าแบบธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ย คุณล่าให้ดูกัน <laughs> เห็นไหมธรรมดาอันนี้คือธรรมดานะคะ แต่นี้คือ VIP นะคะ ในของ AIA เนาะแล้วเห็นไหม VIP เขามีอะไรด้วยนี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ <laughs> อันนี้บัตร Prestige Club นะคะเพื่อนๆ ใครนะคะที่กำลังมองหาประกันอยู่นะ วันนี้คุณราจะมาแนะนำว่าทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถนะคะเป็น VIP ได้อยู่นะ อยู่ใน Prestige Club เนาะ มันก็แบบมีทั้งบัตรอันนี้แล้วก็แบบบัตรกรมธรรม์เราเนาะอยู่ในนี้ ซึ่งนะคะเดี๋ยวจะเอามายั่วอีกหน่อยนะคะ มันไม่ใช่แค่นี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะอยู่ในนี้นะคะ คุณนราก็ได้แกะแล้ว จริงๆแล้วอันนี้คือได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าไม่เคยเอามาไลฟ์เลยนะก็คิดถึงนะ เอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยดีกว่านะว่า เฮ้ย มันมีวิธีแล้วการเป็น VIP เนี่ยคือมันโคตรดีนะคะ <laughs> มันโคตรดีนะคะอ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบจดหมายยินดีอะไรต่างๆ ใช่ไหม เอามาให้ดูก่อนเนาะยังไม่ได้ให้ความรู้ <laughs> นี่นะคะก็จะบอกว่าความเหนือระดับแห่งการดูแลนะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าการที่แบบว่า เรานะได้เป็น VIP นะคะ หรือว่าลูกค้านะคนไหนที่แบบได้เป็น VIP เนี่ย VIP นะไม่ใช่ VAT VIP นะคะ ความพิเศษมานะที่คุณนราชอบมากคืออะไร ได้แบบตรวจสุขภาพนะคะ แบบฟรีๆนะคะ ซึ่งครูนอร่านะคะ เวลาตรวจสุขภาพทีครูนอร่าก็ไม่ได้เลือกไปโรงพยาบาลธรรมดานะคะ ก็จะไป บำรุงราษฎร์นะคะครูนอร่าเคยอยู่บำรุงราษฎร์มาก่อนนะคะ สมัยตอนนั้นที่ทำอยู่ตรง แผนก endocrine นะครูนอร่าก็จะเป็นพยาบาลที่คอยเจาะเลือดนะคะ ให้ลูกค้า <laughs> ให้ผู้มารับบริการใช่ไหมตอนนั้นที่เป็นพยาบาลอยู่นะคะ <coughs> แต่ตอนนี้คือไม่ได้ทำงานพยาบาลเนาะ ออกจากบำรุงราษฎร์มานานแล้วเพราะว่ามาอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะแล้วก็เลยไม่ได้ไป ทีนี้พอบอกว่าครูล่าบอกว่าได้เป็นแบบ VIP นะก็เลยเลือกใช้อ่ะ คือ plan ว่าเดี๋ยวจะไป ตรวจสุขภาพนะไป check up นะคะที่บำรุงราษฎร์นั่นแหละ ตอนนั้นจำได้คือแพ็กเกจอะประมาณ10,000กว่าบาทเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะนะหรือว่าลูกค้าเนี่ยกำลัง คือครูนอร่ารู้นะว่าลูกค้าหลายคนต้องการมีความเป็น VIP นะไม่ใช่ทุกคนต้องการแบบแต่ถูกถูกอย่างเดียว นั่นก็คือมันเป็นความพิเศษมากคิดดูว่าถ้าเราซื้อประกันแล้วแถมการตรวจสุขภาพให้เราด้วยฟรีๆเลือกโรงพยาบาลไหนก็ได้ค่ะ ใครชอบสมิติเวชก็ไปสมิติเวชนะคะ สวัสดีค่ะ คุณจอย สวัสดีนะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ ดีใจจังเลยค่ะ เข้ามาดูนะคะนอกจากการได้ตรวจสุขภาพแบบฟรีๆนะคะ ในโรงพยาบาลแบบชั้นนำนะคะ คือมันเจ๋งนะฮะ แล้วเพื่อนๆเคยเจอไหม เคยได้ยินคนบ่นไหมว่า เฮ้ยขี้เกียจรอสาย call center นานมากนะคะ นานมากกว่าจะรับสายนะคะ แต่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เป็นลูกค้า VIP นะคะ อยู่ใน Prestige Club นะคะ โทรไปนะคะ ไม่กี่ตืดค่ะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายนะคะ จะเป็นบริการให้เฉพาะ Prestige Club เลยทีเดียวนะคะ ถูกใจมากนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าโดยเฉพาะอย่างครูนอร่าเนี่ยเป็นตัวแทนด้วยใช่ไหมแล้วพอ call center รับเร็วใช่ไหมเราก็จะสามารถประสานงานให้ลูกค้าได้เร็วมากขึ้นนะคะ <laughs> อ้าวคุณเอมาแล้วสวัสดีค่ะน้องจอยสวัสดีค่ะ มา มากำลังแบบว่าเอาความ VIP มายั่วๆก่อนนะคะเราต้องมีอะไรนะเล่นหูเล่นตาลูกเล่นนิดนึงนะคะ <laughs> แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยเห็นไหมคูปองส่วนลดแบบเพียบนะคูปองส่วนลดเพียบนะคะใช้ไปเลยนะคะแบบเยอะมากนะคะ แล้วเป็นแบบ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะหรือว่าบัตรพักโรงแรมนะคะ หรือทำสปานะคะกอล์ฟเกิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันได้เยอะมากนะคะในการที่แบบว่าเราจะได้เป็นลูกค้า VIP เนี่ย คือครูนอร่าสัมผัสมาแล้วนะครูนอร่าก็แบบว่ามันดีมาก ซึ่งครูนอร่า plan ว่าเดี๋ยวจะไป check up เนี่ยประมาณมีนานะคะ มีนา <laughs> ก็เลยอ่ะโอเค ก็มาลื้อๆดูนะว่า เอ๊ะเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็เลยอ่ะมาสอนเพื่อนๆดีกว่าว่า ถ้าใครอยากจะเป็นลูกค้า VIP นะเอ้ยเขาทำกันยังไงมาดูความหรูหราของมันนะคะ <laughs> มาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะ วิธีแรกอ้าวเดี๋ยวนะ ยังแบบว่าเล่าไม่หมดเลยความเป็น VIP ของเขาเนาะพอเราเป็นแบบ VIP ใช่ไหม การตรวจสุขภาพนะมันไม่ใช่แบบ ที่เขาให้แผนแบบให้เราไปตรวจสุขภาพฟรีเนี่ย มันมีทั้งแบบเจาะเลือดนะ เจาะเลือดนี่ดูทั้งค่าไตไตนี่ดูทั้ง BUN ครีเอตินินนะ ค่าตับนี่เรียกว่าแบบเป็น liver function test เลยก็ได้ liver function test นี่คือจะเป็นแบบหลาย ๆ ตัวนะ SGOT SGPT ALP alkaline phos คือหลายตัวมากนะคะ เขาจะเรียกเป็นแบบ liver function test เนาะ ด้วยความครูแบบเป็นพยาบาลเนาะ ก็เลยดูแบบโอ้เขาให้เราตรวจเยอะเหมือนกันนุ้ย ไขมันนะคะ ตรวจเป็นแบบ lipid profile เลยนะ ทั้งคอเลสเตอรอลนะไตรกลีเซอไรด์ HDL LDL เนาะมีเช็คเอ็กซเรย์นะ มีตรวจปัสสาวะเนาะและถ้าเกิดว่าใครที่อายุ 40 เนี่ยเขาก็จะมีให้ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจให้ด้วย อันนี้คือแพ็กเกจฟรีที่เรานะคะที่เป็น VIP จะได้รับนะคะดังนั้นเพื่อนๆที่กำลังแบบอยากเป็นลูกค้า VIP นะคะ ต้องลองต้องลองเลยจริงๆนะ มันดีมากนะ นอกจากนั้นก็ยังจะได้รับสิทธิ์นะคะ Medix นะคะ Medix ก็คือเป็นบริการจัดการดูแลนะทางด้านสุขภาพ เพื่อนๆเคยเดี๋ยวนะคะ พี่นอร่าขายของน้อง <laughs> นิดนึงค่ะเนี่ยแหละค่ะเวลาเราทำไลฟ์นะคะเราก็จะได้ขายของแบบนี้นะคะเป็นการขายของที่เหมือนไม่ได้ขายของ <laughs> เห็นไหมอ่ะนอกจากนี้ก็จะมีบริการ medic ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณดำว้าคุณดำมาแล้วคุณดำนี่แบบว่าแฟนตัวยงมากเลยน่ารักมากเลยนะคะอ่ะต่อไปเนาะ เพื่อนๆเคยได้ยิน second opinion ไหมสมมติว่าเราเกิดตรวจเจอว่าเราเป็นแบบโรคร้ายแรงอะไรสักอย่างอาจจะเป็น มะเร็งเนาะอาจจะเป็นระยะต้นหรืออะไรอย่างนี้นะซึ่งอ่ะสมมติครูนอร่ายกตัวอย่างนะสมมติว่าเป็นแบบ เราไปตรวจหมอคนหนึ่งนะเขาบอกว่ามีก้อนที่ไทรอยด์นะคะที่ไทรอยด์อาจจะต้องผ่าตัดออกนะทีนี้พอเพื่อนๆที่ได้เป็นแบบ VIP ใช่ไหมก็จะได้สิทธิ์นี้นะคะในการที่เราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทั่วโลกนะคะกว่า 4,000 ท่านนะคะที่เขาจะมาดูแลให้เรานะแต่ไม่ใช่ว่า 4,000 คนที่เขาจะมาดูแลให้เราคนคนเดียวนะคือเขาก็จะมีการกระจายกันแต่หมายความว่าถ้าเกิดว่าเฉพาะทางทางด้านนี้เขาก็จะส่งไปให้หมอทางด้านนี้ดูแลนะคะหมายความว่าแบบทั่วโลกเลยนะที่เราจะได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะมีทีมของเขาฟอร์มทีมว่าโอ๊ยสำหรับเคสของคุณสมมติครูนอร่าสำหรับเคสครูนอร่านะ มีอาการอย่างนี้เดี๋ยวขอประวัติดูหน่อยนะคะขอประวัติดูหน่อยขอดูฟิล์มหน่อยขอดูผลอัลตราซาวด์หน่อยเป็นยังไงอะลองทำดูแล้วลองส่งตรวจแบบนี้ดูอ่ะอาจจะส่งตรวจแบบ fine needle aspiration นะคะก็คือเป็นแบบเจาะผ่านดูชิ้นเนื้อก่อนนะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะซึ่งพอหลังจากนั้นเนาะพอเขาแบบอ่ะให้คำแนะนำแล้วเราก็ไปดำเนินการตามใช่ไหม เราอาจจะไม่ต้องผ่าก็ได้ เรียกว่าพอเรามี second opinion นะคะจากผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกด้วยนะ มันทำให้เรารู้สึกแบบสบายใจในการดูแลว่าฉันเนี่ยได้รับการรักษาแบบตรงจุดเคยไปโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลแล้วแบบว่าให้ผ่าตัดเลยไหมนี่ครูเล่าให้ฟังก่อนสอนนะขอเล่าก่อนนิดนึงนะ คือตอนนั้นครูสมัยที่ครูนอร่ากำลังแบบเรียนพยาบาลอยู่เนาะคุณแม่ของครูนอร่าก็แบบว่า ตรวจพบว่าเป็นแบบเป็นเนื้อร้ายที่ปากมดลูกนะแล้วก็โรงพยาบาลมะเร็งนะศูนย์มะเร็งเขาบอกว่าให้ผ่าตัดออกทั้งมดลูกเลยนะคะครูนอร่าก็แบบเอ๊ะถ้าผ่าตัดออกเลยแม่ก็ต้องผ่าตัดใหญ่ตอนนั้นเราเป็นพยาบาลแล้วยังไม่ค่อยแบบ เพิ่งจะเรียนนะคะยังไม่ได้แบบมีความรู้เยอะมากนะก็รู้แต่ว่าถ้าแม่ผ่าตัดให้แม่มาอยู่ใกล้ๆเราดีกว่ามาอยู่ที่มสวเนาะมาอยู่แถวๆนั้นมาหาหมอที่มสวเนาะเผื่อเวลาแม่นอนพักรักษาตัวเราก็จะได้ขึ้นไปดูแลแม่ได้ใช่ไหมปรากฏว่าพอมาหาหมอที่มสวเนาะศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะที่คลอง16นะคะนครนายกเนาะ คุณหมอนะอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องเอาแค่ส่วนที่บางส่วนออกไปแค่นั้นไม่ต้องผ่าตัดเอามดลูกออกเมื่อรู้ไหมว่าถ้าผ่าตัดเอามดลูกออกทั้งยวงเนี่ยคือฮอร์โมนแล้วก็เปลี่ยนไปนะคะฮอร์โมนเปลี่ยนเลยทันทีนะมดลูกเนี่ยก็มันก็มีผลต่อเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงโดยตรงเหมือนกันนะคะดังนั้นก็คือจากการที่จะต้องผ่าตัดเอามดลูกออกทั้งยวงเนี่ยก็เป็นแค่ตัดบริเวณที่มันไม่โอเคออกไปนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ follow up เนี่ยเห็นไหมว่าพอเราเจอ second opinion น่ะมันจะทำให้เราแบบมีแนวทางในการรักษาที่ดีมากขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็นสิทธิ์แบบ VIP ซึ่งไม่ใช่แค่ว่าเรา เดิน walk in ไปเลือกหาว่าไปหาหมอไหนดี แต่เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญมาให้เราเลย พิเศษนะคะ เฉพาะ Prestige Club นะคะ หรือลูกค้า VIP นั่นเองอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ทีนี้เริ่มอยากจะได้สิทธิ์ VIP กันแล้วเนาะ <laughs> บิวบิว <laughs> อยากได้สิทธิ์ VIP กันแล้วใช่ไหมซึ่งสิทธิ์ VIP เนี่ยก็คือ ต้องทำทุนประกันชีวิตตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไปค่ะนะคะสิ่งแรกเลยนะที่ครูนอร่าแนะนำนะนั่นก็คือเป็นแบบ เดี๋ยวเขียนกลับหัวอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขียนกลับหัวของครูนี้จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้อ่ะสิ่งแรกนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบ Legacy นะคะ <laughs> เขียนกลับหัวเป็นไงล่ะ อ่านไม่ออกกันเลยทีเดียว <laughs> Legacy นะคะอ่ะครูนอร่าเขียนใหม่สิอ่ะมีความพยายามในการเขียน โอเค แบบ Legacy นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบประกันนะคะ ที่มีความคุ้มครองชีวิตสูงเนาะตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไปนะคะ นี้ครูนอร่าลองคำนวณดูให้นะ คือแบบประกัน Legacy เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกจ่ายแบบ 15 นะคะ คุ้มครองตลอดชีวิตถึง 99 เนาะหรือจ่ายแค่ 10 ครั้งนะคะ คุ้มครองตลอดชีวิตนะคะ แม่น้องเป็นเนื้องอกในมดลูกค่ะพี่ตัดออกแล้วเช่นกัน โอ้อ๋อคุณแม่น้องจอยนะคะ เป็นเนื้องอกในมดลูก ตัดเนื้องอกออกใช่ไหม หรือว่าตัดเอามดลูกออกเออนะขอคุยนิดนึง <laughs> บรรยากาศในไลฟ์เราก็จะเป็นอย่างนี้เนาะผมมาทีไรชอบหัวเราะตามครูเลยครับโอ้ดีใจค่ะ <laughs> คุณออร่าก็ชอบหัวเราะนะคะอ่ะรอฟังน้องจอยนะ ตอบมาคุณออร่าอยากรู้ไงว่าเอาเฉพาะเนื้องอกออกหรือเอาออกทั้งมดลูกเลยนะคะอ่ะพูดถึงเรื่องLegacy ก่อนเนาะมันจะแบ่งเป็นชำระแบบมีให้เลือกนะแบบ 15 ปีนะหรือแบบ 10 ปีนะคะแล้วก็คุ้มครองยาวนะ ซึ่งนะครูนอร่าเนี่ยลองคำนวณเบี้ยประกันนะถ้าเป็นเพศหญิงนะอายุ 35 ปีนะเบี้ยมันจะตกอยู่ที่สมมติถ้าเป็น 10 ปีเอาแบบ 10 นะคะ 10/99 จะอยู่ที่ 300,000 กว่า 300,000 กว่านะแต่ถ้าเป็นแบบ 10/99 นะเบี้ยอยู่ที่ 3 กว่า ตัดมดลูกค่ะพี่โอ้ตัดมดลูกออกเลยเหรอคะโอ้แสดงว่าเป็นเยอะเลย หรือว่าได้หา second opinion ไหมแต่จริงๆมันก็ผ่านมาแล้วเนาะไม่เป็นไรหรอก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วล้วนดีเสมอดีแล้วค่ะที่ตัดสินใจตัดออกทางมดลูกเนาะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเป็นไร เนื้องอกนะคะ มันสามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ เนื้องอกก็คือเนื้องอกนะไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็งนะแต่ถ้าเป็นเนื้องอกเมื่อไหร่ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งให้ความรู้เพิ่มไปเลยเนาะอ่ะนี่ก็คือLegacy ก็จะแบ่งมีแบบ 10/99 แล้วก็แบบ 15 เนาะถ้าแบบว่า 15 จ่าย 15 ปีใช่ไหมเบี้ยมันก็จะต้องถูกลงเนาะใช่ไหม เบี้ยมันก็จะถูกลงมันก็จะอยู่ประมาณ 200,000 กว่า 200,000 กว่า นะคะ XXX ครูทำ XXX ไว้ ตอนนี้ต้องกินอาหารเสริม กับนมเอนชัวเพื่อทดแทนฮอร์โมนครับอ๋อ ค่ะ โอเคแต่ว่าคุณแม่โอเคอยู่ใช่ไหมคะ สบายดีเนาะต้องกินเอนชัวด้วยเหรอแล้วว่าเขาทานไม่ได้หรือเปล่าคะ พอคุยแล้วก็จะลงลึกในประวัติไปอีกนะ <laughs> เผื่อแชร์เห็นไหมว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนแต่จริงๆแล้วก็คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะล้วนดีแล้วเสมอเนาะสมมติอย่างคุณแม่ของน้องจอยเนาะตรวจพบว่าเป็นก้อนเนื้อใช่ไหมเป็น เนื้องอกเนาะในมดลูกแล้วได้ตัดมดลูกไปก็เท่ากับว่าเราตัดความที่มันมีความเสี่ยงที่จะไปเป็นเนื้อร้ายเนาะยังไงก็ถือว่าดีมากๆนะคะก็ดูแลคุณแม่นะคะให้ดีๆนะคะ น้องจอยเป็นเด็กกตัญญูแล้วคุณนอร่ารู้นะ เด็กกตัญญูนะทำอะไรก็เจริญหมดค่ะ คุณนอร่ามั่นใจการันตีได้เลยนะ สาธุสาธุค่ะ <laughs> อ่ะต่อไปคุณนอร่าเข้าเรื่องต่อนะอ่ะทีนี้แบบ อันนี้ใช่ไหมเราก็จะ เรียกว่าเป็นแบบว่าความคุ้มครองชีวิตสูงแบบเนี้ยเราก็จะได้สิทธิ์ VIP เลยนะคะคุณนอร่าจะบอกว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวครูนอร่าเนี่ย3วิธีเนี่ยครูนอร่าจะไล่ step แบบเบาๆไปก่อน step peak ก็จะอยู่ด้านล่าง peak นี่ไม่ใช่อะไร peak นี่ไม่ใช่ราคาสูงกว่านี้นะ peak เนี่ยคือมันเบี้ยมันต่ำกว่านี้อะแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเราไปที่ step แรกก่อนก็คือเป็นแบบ Legacy นะคะคุณแม่แข็งแรงมากฮ่ามีอะไรพี่ มีอะไรที่เป็นประโยชน์และดีแกกินหมดเลยครับเยี่ยมมากเลยค่ะดูแลสุขภาพต่อไปนะคะ happy มาก happy ดีมากครับเยี่ยมเลยค่ะยิ่งเราอารมณ์ดีนะคะความเสี่ยงต่างๆในการเกิดโรคมันก็จะลดน้อยลงนะคะ น่ารักมากเลยค่ะอ่ะอันนี้คือแบบแรกนะคะคือแบบ Legacy <laughs> ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากเป็น VIP นะคะสามารถซื้อแบบนี้ได้นะทำประกันแบบนี้ก็จะได้สิทธิพิเศษเยอะมากแหละเยอะมากๆจริงๆนะครูล่าแบบ โอ้โห เขาให้อะไรเราเยอะแยะขนาดนี้นะคะ อันนี้คือ ข้อที่1นะคะต่อไปนะคะวิธีที่2วิธีที่2แบบนี้จะทำให้เบี้ยถูกลงมานิดนึงนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเล่มแบบนี้ ไม่ได้แบบเล่มเป็นปกอะไรแบบนี้นะคะนั่นก็คือ เป็นแบบที่เรา รวบรวมค่ะเบี้ยประกันนะคะทุกฉบับของเราอะค่ะ เหมือนแบบว่าเราสามารถนำไปแนะนำลูกค้าต่อว่าเดี๋ยวเนี่ยพี่เดี๋ยวถ้าพี่เพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะได้เป็น VIP แล้วเนาะก็คือให้มีเบี้ยรวมเนี่ย 250,000 นะคะอันนี้คือข้อ2นะเบี้ยรวมในกรมธรรม์ทุกๆฉบับนะของลูกค้านะคะ ให้ได้ 250,000 เนาะก็จะได้สิทธิพิเศษนะคะอยู่ใน Prestige Club นั่นแหละเพียงแต่ว่าเวลาเรารวมเล่มแต่ละเล่มมารวมกันใช่ไหมเล่มนี้5ล้านเล่มนี้1ล้านเล่มนี้500,000อะไรเงี้ยพอมารวมกันเนาะหมายถึงทุนประกันเนาะแล้วมาดูว่าเบี้ยเนี่ยที่จ่ายไปเนี่ยเบี้ยประกันอ่ะปีหนึ่งอ่ะถึง 250,000 ไหมนะคะถ้าถึง 250,000 เนาะเราก็จะได้เป็นPrestige Club แบบนี้นะคะ <laughs> เห็นไหมคืออันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะซึ่งแบบว่าเรียกว่าเราสามารถทยอยได้นะแต่ถ้าเป็นแบบแรกคือเราต้องซื้อตุ้มทีเดียวใช่ไหม ซื้อตุ้มทีเดียวแต่อันนี้คือวิธีที่2นะคะเห็นไหมว่าเฮ้ยเทคนิคแบบนี้ก็มีด้วยเหรอทำได้นะคะอันนี้คือวิธีที่2นะคะต่อไปนะคะวิธีที่3นี่คือความพีคนะคะของการทำทุนประกัน10 ล้านนะคะหรือว่าการที่เราจะเป็น VIP ความพีคมันอยู่ที่ข้อ3นี้เลยค่ะนั่นก็คือ ขอเขียนกันนะคะ ใครเดาได้ไหมใครเดาได้ไหม <laughs> นี่เลยค่ะ นั่นก็คือชานา คือการทำประกันแบบอิสระพลัสนะคะคุณลาล่าเคยเล่าแล้วเนาะว่าอิสระพลัสนะหรือว่า Unit Link คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่า Unit Link เนี่ยของ AIA เนี่ยมันจะมี3แบบนะก็คือเป็นแบบอิสระพลัส1เนาะแล้วก็เป็นแบบ Smart Select 2นะคะและอีกแบบนึงก็คือเป็น Smart Wealth เนาะ Smart Wealth นี่คือเป็นจ่ายเงินก้อนทีเดียวนะคุ้มครองตลอดไปสำหรับคนที่แบบว่ามีเงินก้อนแล้วก็อยากจะไม่อยากเป็นภาระในปีต่อๆไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเบี้ยประกันขั้นต่ำก็คือ 200,000 นะคะ 200,000 นะ ต่อไปอีกแบบนึงก็คือเป็น Smart Select มันก็จะความคุ้มครองไม่สูงมากเนาะตัวนี้ก็จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะเพราะว่าความโดดเด่นของมันไม่เท่ากับอิสระพลัสหรือว่า Smart Wealth เนาะ ตัวอิสระพลัสเนี่ยก็คือมันจะมีความคุ้มครองชีวิตที่สูงมากนะคะดังนั้นค่ะถ้าหากว่าอย่างครูนอร่ายกตัวอย่างเนาะถ้าเป็นของอิสระพลัสนะทำทุนประกัน10 ล้านนะผู้หญิงอายุ35 ปี เบี้ยเท่าไหร่รู้ไหมทายกันติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนะคะ <laughs> ทายกันว่าเบี้ยจะอยู่ปีที่เท่าไหร่นะคะแล้วนะคะเราก็สามารถได้เป็น VIP ด้วยนะคะ เบี้ยนะคะผู้หญิง35 ปีนะคะจะอยู่ที่ปีละ 44,000 เฮ้ย 44,000 ได้เป็น VIP แล้วนะ รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่ไม่รู้กันนี่แหละวันนี้นั่นแหละครูนอร่าก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะว่าถ้าหากเพื่อนๆนะทำประกันอิสระพัฒน์นะคะ มันจะมีเบี้ยประกันเนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะคะแล้วก็คุ้มครองชีวิตเนี่ยสูงนะคะจะ10ล้านหรือจะกี่10ล้านขึ้นไปก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะแต่เราสตาร์ทความเป็น VIP ที่เท่านี้นะคะในผู้หญิงอายุ35ปีนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆนะอายุมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นนะอยากจะให้ครูนอร่าคำนวณให้หน่อยนะคะว่ามันเท่าไหร่นะคะก็ทัก inbox มาหาที่ครูนอร่าได้ที่เพจนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆว่าครูนอร่านะคะกำลังขายประกันออนไลน์ ผ่านไลน์ถูกไม่ถูก <laughs> เห็นไหมว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะเพื่อนๆนะคะที่เป็นตัวแทนประกันด้วยกันนะคะเราก็สามารถคือเห็นไหมว่ามันคือการสรุปเอาความรู้ว่าจริงๆแนวทางในการทำ VIP นะเป็นแบบนี้ซึ่งเราก็มีมาให้ลูกค้าได้เลือกเหมือนที่คุณนอร่ากำลังแบบเล่าให้ลูกค้าฟังว่าเป็นแบบนี้มันมีแบบนี้แบบนี้เวลาเพื่อนๆไปหาลูกค้าไปพบเจอลูกค้าใช่ไหมเราก็ต้องรู้แล้วว่าโจทย์ลูกค้าเขาคืออะไรใช่ไหมพอโจทย์ลูกค้าเขาเป็นนี้เราก็เสนอทางเลือกให้เขาใช่ไหมคะ UL ดีมากครับตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยใช่ค่ะน้องจอยนะน้องจอยก็เก็บมาเยี่ยมมากเลยนะคะสุดยอดเลยอ่ะ ครูนอร่าแบบขนลุก <laughs> ดีใจมากเลยดีใจมากเลยแล้วน้องจอยน่ารักมากเลยคอยส่งข่าวให้ครูนอร่าคือจะบอกว่า น้องจอยเนี่ย มีความสามารถมากนะคะเป็นตัวแทนยุคใหม่นะคะ เป็นตัวแทนยุคใหม่นะคะแล้วก็มีความสามารถมากนะคะแล้วก็ใจกำลังใจดีมากนะแล้วน้องจอยก็แบบมาติดตามเพจครูนอร่าครูนอร่าก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาตรงไหนตรงจุดไหนบ้างนะที่แบบว่าไปเป็นส่วนช่วยเหลือน้องจอยนะแต่ว่าครูนอร่าก็เคยมี เพื่อนๆนะคะลูกค้าในเพจนี้เนาะก็แบบว่าเขาก็บอกมาว่าลูกค้าไหมก็คือเป็นตัวแทนนะเนาะเป็นตัวแทนแล้วก็แบบอยากจะมาเข้าร่วมงานกับครูนอร่านะมาร่วมทีมกันอะไรเงี้ยทีนี้ เขาก็เล่าให้ครูนอร่าฟังว่าตัวเขาเนาะเป็นครูนะสอน วิชาของนักเรียนม.6 เนี้ยซึ่งนักเรียนก็สามารถเอาความรู้ในคลิปของครูนอร่า เอาไปขายนะคะและทำให้นักเรียนเขา ได้ รายได้เกิดขึ้นด้วยอ่ะเฮ้ยคือแบบครูนอร่าก็แค่นี้ก็แบบดีใจมากเลยที่แบบความรู้ที่ครูมอบให้เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อคนมากมายนะคะแล้วสิ่งที่ครูนอร่าให้โอ้โหพูดแล้วก็ขนลุกขนลุกอีกแล้วนะขนลุกไปยันขาเลย <laughs> จริงๆคือความรู้ที่ครูให้เนี่ยครู จริงๆเพื่อนๆทุกคนมีความรู้แบบครูนอร่าเหมือนกันหมดเลยนะเพราะว่าครูนอร่ารู้ว่ามีทุกคนรู้แบบนี้เพียงแต่ว่าเราค่อยๆดึงมันออกมาค่ะว่าหัวข้อนี้นะเราดึงมา เรื่องนี้นะเรามาตั้งหัวข้อแบบนี้เพื่อให้คนที่เขาดูได้ประโยชน์นะเหมือนที่ครูนอร่าทำคลิปเนี่ยมันก็มีประโยชน์ต่อคนอีกจำนวนมากมายนะแล้วครูนอร่าแค่แบบว่า รู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้คนแล้วมันทำให้ผู้คนที่เขามาดูเพจหรือว่าเป็นลูกเพจเนี่ย เกิดรายได้เกิดขึ้นคือมัน มีความสุขอ่ะแค่นี้ครูนอร่าก็มีความสุขแล้วอ่ะจริงๆนะมันถ้าใครแบบว่ามีอะไรดีๆนะมาเล่ามาแบ่งปันให้ครูนอร่าฟังนี่คือขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่มาให้ความสุขกับครูนอร่า ซึ้งซึ้งไหม ซึ้งน้ำตาจะไหลนะครูนอร่าพูดแบบว่าสั่นสะเทือนนิดนึง <laughs> จริงๆคือขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า ทุกความสุขอะที่แบบมาเล่าให้ครูนอร่าฟังคือ และสะเทือนใจ <laughs> น้ำตาจะไหลจริงๆมันเป็นอย่างนั้น ดีใจนะคะยินดีกับแบบทุกๆความสำเร็จของทุกๆคนเลยอ่ะ พี่นอร่าสรุปเข้าใจง่ายครับเนื้อหาแต่ละหัวข้อไม่ซับซ้อนเลยครับดีใจมากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณนอร่าก็ อยากจะเป็นกำลังใจนะให้เพื่อนๆนะที่แบบว่ากำลังมองหาช่องทางเนาะในการที่แบบว่าเราจะใช้ออนไลน์ยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะเพื่อนๆทุกๆคนนะพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเป็นลูกเพจของครูนอร่าเนาะมาติดตามความรู้เนี่ย ครูนอร่าอยากให้เอาไปทำให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองเอาไปทำให้มันเกิดรายได้ให้มันเพิ่มมากขึ้น คือครูนอร่าก็แบบว่าอยากให้เนี่ยแหละเกิดประโยชน์แก่ผู้คนให้มากที่สุดนั่นเองนะคะก็อันนี้คือในการไลฟ์ของครูนอร่าวันนี้ก็คือครูนอร่า ทำให้ดูว่าถ้าเราอยากจะขายประกันใช่ไหมทางออนไลน์ผ่านไลฟ์เนี่ยเราก็แค่ยกหัวข้อมา ยกหัวข้อที่อ่ะเป็นปัญหาหรือมันเป็นอะไรที่ดึงดูดให้คนเขาอยากเข้ามาดูนะหลังจากนั้นเราก็ค่อยขายประกันนะขาย มันก็เป็นการแบบบอกเล่าแหละว่าแบบนี้มันดีอย่างนี้แบบนี้มันดีอย่างนี้ทุกคนจะมีความรู้ในหัวตัวเองอยู่แล้วว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีจุดเด่นตรงนี้นะไอ้แบบนี้มีจุดเด่นตรงนี้เราก็นำมาแนะนำลูกค้าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาคุยกันจริงๆเนาะเวลาคุยกับลูกค้าเราก็ต้องบอกให้รู้ในว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะคะมีอะไรที่เราต้องบอกให้ลูกค้ารู้นะคะเราไม่ใช่บอกแต่จุดดีอย่างเดียวนะแต่เป็นการแบบว่าดึงข้อเด่นของแต่ละอันมาแล้วมาเล่าให้ลูกค้าฟังนะคะแต่เวลาเราไป ให้คำแนะนำลูกค้านะก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจทำประกันเนี่ยเราก็ต้องให้ความรู้เขาให้หมดยกตัวอย่างเนาะอย่างอิสระพลัสเนี่ย ความคุ้มครองชีวิตสูงใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ครบสัญญา คือเขาเน้นความคุ้มครองชีวิตให้ความรู้ได้ยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณค่ะคุณเอน่ารักมากเลยค่ะคุณเอ ทีนี้ อย่างอิสระพลัสใช่ไหมคะความคุ้มครองชีวิตสูงนะมันจะช่วยทำให้คนที่เขามีภาระต่างๆเนาะได้มีทุนประกันชีวิตที่ ดูแลครอบครัวเขาได้ดีเนาะแต่ถ้าหากว่าเขาอยู่ครบสัญญานะคะครบสัญญาเขาจะได้จำนวน มูลค่าของกองทุนนะคะมูลค่าของกองทุนเนาะอันนี้ก็ เราก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าด้วยนะคะว่ามันมีหลายอย่างแต่ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นนะในระหว่างทางเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเกิดขึ้นก่อนนะคะดังนั้นเราก็ให้ข้อมูลลูกค้าให้มากที่สุดนะคะแล้วก็เวลาเราทำไลฟ์ทำคลิปเนี่ยเราก็สรุปความรู้ของเราที่มีออกมายกเป็น topic ออกมาแล้วเราก็สามารถผ่านไลฟ์ขายผ่านไลฟ์แบบนี้ที่ครูนอร่าทำได้เลยนะคะก็หวังว่าไลฟ์นี้นะคะจะเป็นประโยชน์ทั้งกับลูกค้าของครูนอร่านะคะแล้วก็ทั้งกับเพื่อนๆตัวแทนด้วยกันทุกๆคนนะคะทำได้นะขายในไลฟ์แบบนี้ก็ขายได้นะคะเราก็แต่ครูก็ไม่ได้ขายจริงจังปะ <laughs> ไม่รู้เอามายั่วนะอย่างน้อยเราก็ต้องมีอะไรมายั่วตาลูกค้าบ้างนะคะมีแบบนี้นะคะวิบวับวิบวับมีความหรูหราอะไรอย่างนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะหวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์นะคะและถ้ามีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดแชร์ให้ครูนอร่าด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้ามีเรื่องดีๆอะไรนะมาแบ่งปันมาแชร์ให้ครูนอร่า ฟังนี้จะขอบคุณมากๆเลยเพราะเป็นการให้ความสุขแก่ครูนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนค่ะอาจจะ4 ทุ่มแล้วนะคะก็อย่านอนดึกกันนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รักแล้วก็ห่วงใยทุกๆคนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะมีอะไรให้ครูนอร่าช่วยเหลือได้ก็ยินดีช่วยนะคะไปแล้วค่ะ Good night ขอบคุณนะคะทุกๆคนเลย